สวัสดีครับ พี่น้องที่ รักนกเขาทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคย นะครับ วันนี้ กับช่องนะครับนัก ล่าริมทาง by กฤษดานะครับ เป็นช่อง ทาง YouTube นะครับที่สองของผมนะครับซึ่งได้ เปิดขึ้นนะครับ เพื่อที่จะ นำสาระนะครับเกี่ยวกับนกเขานี้ มาฝาก พี่น้อง นะครับที่รักนกเขาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ จะนำสาระนะครับที่ หลายคนนะครับ คิดว่าอยากจะรู้ นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เป็นผู้รู้อะไรมากนะครับ คือ ผมได้ศึกษาจาก คนเฒ่าคนแก่มาเหมือนกัน นะครับ ก็คือวันนี้นะครับจะเสนอเรื่อง นกที่ไม่ควรเลี้ยง นะครับ มีอยู่หลายตำรา นะครับ บางท่านก็ มีเป็นเล่มเลยนะครับ เกี่ยวกับนกที่ เป็นลักษณะไม่ดีบ้างนะครับ ไม่ควรเลี้ยง หรือไม่ควรเอาไปทำนกต่อ นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนที่ผมจะแนะนำนี้ก็คือส่วนที่ผมได้ ศึกษามานะครับจาก อาจารย์นะครับหลายๆท่าน นะครับ ถ้าผมพูดผิดยังไงก็ ขออภัย นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย นะครับ เพียงแต่อยากจะนำเสนอ ให้ฟังเท่านั้น นะครับ ที่ผมนำมาวันนี้ก็จะมีการดูอยู่10 ข้อ นะครับ ที่ เมื่อเราได้ นกป่ามาแล้วเนี่ยนะครับ ที่เราไปต่อมานี่ นะครับ เราควรตรวจดูว่า มีลักษณะ แบบนี้หรือเปล่านะครับ หรือเมื่อเอามาเลี้ยงที่บ้านแล้ว นะครับ มีลักษณะแบบนี้หรือเปล่า นะครับ ถ้ามีก็อาจจะ ปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติ นะครับ ก็ได้ นะครับ อันนั้นก็แล้วแต่ท่าน นะครับไปฟังเลยครับ 1 นกที่มีกลิ่นปากเหม็น นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ผมให้เป็น ข้อที่1นะครับเมื่อท่านได้นกป่ามานะครับหลังจากปลดจากพะเนียดนะครับ เปิดปากเขาดูแล้วก็ ดมดูนะครับถ้ากลิ่นปากไม่เหม็นก็ นะครับสามารถ เอามาเลี้ยงได้ นะครับถ้ากลิ่นปากเหม็นนั้นนะครับถ้าเอามาเลี้ยงแล้วนะครับคน ที่บอกผมมาว่าถ้านกกลิ่นปากเหม็นนี่ นะครับมันจะนำภัย นะครับมาให้ นะครับไม่ควรเลี้ยงนะครับควรปล่อย นะครับ นี่คือข้อที่1นะครับต่อไป2นกพิการตั้งแต่กำเนิด เอาละครับข้อนี้นะครับอาจจะแยกแยะ กันยากนิดนึง นะครับคำว่านกพิการ ตั้งแต่กำเนิดนี้ก็คือเวลาเราต่อได้นะครับเราต้องดู นะครับบางตัวนะครับพิการตอนเกิดมาแล้วนะครับช่วงเขาเป็นนกเด็กอย่างเงี้ยนะครับ เขาอาจจะมี ข้อเท้า นะครับที่ ขาดไป นะครับโดยการ โดนศัตรูทำร้ายอย่างเงี้ยครับ ต้องสังเกตดูอันนี้ก็เลี้ยงได้นะครับถ้าไม่พิการ ตั้งแต่กำเนิด นะครับหรือว่านกต่อเราเนี่ยนะครับเอาไปต่อแล้วทีนี้เจอศัตรู นะครับทำให้ตาบอดหรืออะไรอย่างนี้ นะครับก็คือไม่ได้พิการตั้งแต่กำเนิดก็เลี้ยงได้แต่ถ้าพิการตั้งแต่กำเนิด นะครับคนเฒ่าคนแก่บอกว่า ไม่ควรเลี้ยง นะครับเพราะว่ามันจะเกิดผลเสีย นะครับ ภายในบ้านนั่นเอง นะครับเมื่อเจอนกพิการตั้งแต่กำเนิดแล้ว นะครับควรให้ รีบปล่อย นะครับ 3นกที่ปากไม่ชิดกัน นะครับข้อนี้นะครับหลายๆอาจารย์ก็ใช้ดูนะครับใช้ดูกันก็คือ เวลานะครับนกเขาเนี่ยนะครับถ้าธรรมชาติของเขานะครับ ปากบนนะครับ กับปากล่าง นะครับ ของเขานี่จะชิดกัน นะครับไม่เป็นรูโหว่ นะครับแต่ถ้านกที่ปากไม่ชิดกันอย่างเช่นปากบนอาจจะงอข้างบนนะครับ แล้วมองทะลุเป็นรู นะครับอันนี้ไม่ดี นะครับ ไม่ดี นะครับควรปล่อย นะครับเพราะว่ามันจะเกิด อาเพศตามมานะครับคนเฒ่าคนแก่บอกนะครับควรปล่อยเลย นะครับไม่ควร นำ มาเลี้ยงไว้ที่บ้าน นะครับ 4นกปากเบี้ยว ครับผมข้อนี้นะครับผมก็เคยต่อได้เหมือนกันนะครับนกปากเบี้ยว นะครับไม่เกี่ยวกับนกปากขอนะครับ คำว่าปากเบี้ยวก็คือ นะครับ เบี้ยวออกด้านข้างนั่นเอง นะครับเบี้ยวออกด้านข้าง นะครับ อาจจะ ไปด้านซ้ายด้านขวา นะครับ หรือว่าปากบนเบี้ยวนะครับหรือว่าปากล่างเบี้ยว หรือ เบี้ยวทั้งปากบนปากล่าง นะครับอันนี้ไม่ควรเลี้ยง นะครับไม่ควรเลี้ยงนะครับ ควรจะปล่อยนะครับคืนสู่ธรรมชาติ นะครับอันนี้สำคัญนะครับเพราะว่ามันจะเกิดเหตุเพศภัยเหมือนกันนะครับอันนี้ผมก็ ฟังจากคนเฒ่าคนแก่เล่ามาให้ฟัง ครับ 5นกอุจจาระไม่เป็นก้อน นะครับอันนี้ บางท่านก็เลี้ยงนะครับ อันนี้ไม่เป็นไรนะครับไม่เกิดอาเพศอะไรเพียงแต่ว่า เวลาทำนกต่อนี่นะครับ มันจะใช้เวลานาน นะครับนกเขาจะดิ้น นะครับไม่เชื่องง่าย นะครับสู้ที่ นกที่เป็นอุจจาระเป็นก้อนใหญ่ๆกลมโต นะครับ ไม่ได้นะครับนก ที่อุจจาระไม่เป็นก้อนนี่นะครับจะเลี้ยงยาก นะครับแต่ก็เลี้ยงได้นะครับ ถ้าเป็นนกหลิวตันนกสามกุกนะครับหรือนกสี่กุกห้ากุกนะครับ ก็ทนเลี้ยงไปนะครับเพราะว่ามันเป็นนกมงคล นะครับจะดิ้นยังไงก็ต้องเลี้ยงนะครับแต่ถ้าเป็นนกหนึ่งกุก สองกุกอะไรธรรมดานะครับถ้า ดิ้นนะครับก็ไม่เอาครับปล่อยครับ6นกลายคอสั้น นะครับลายคอสั้นก็คือ ลายเม็ดงาที่เป็นจุดขาวๆเนี่ยนะครับ สั้นเกินไป นะครับ มีไม่เยอะนั่นเองนะครับหรือถ้าเป็น อีกตำราหนึ่งเขาก็จะว่านกสร้อยเขิน นะครับอันนี้ไม่เหมาะแก่การมาทำนกต่อ นะครับเพราะว่าเป็นต่อยาก นะครับ อันนี้ไม่มีเหตุเพศภัยอะไรนะครับแต่ว่าเวลาเอาไปทำนกต่อแล้วมัน กว่าจะขึ้นจะอะไรนะครับ มันใช้เวลานาน นะครับเสียเวลานะครับหาตัวใหม่ดีกว่า นะครับ7นกสองดาว นะครับอันนี้ นะครับ คิดว่านกหลายท่านเป็นนะครับคำว่านกสองดาวก็คือนกที่แงน นะครับแงน มอง มุมของกรงด้านบน นะครับนกคอบิดนั่นเอง นะครับบางเวลาเดินไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็แงนคอขึ้นไปมองด้านบนนะครับบางทีก็เกือบตกคอน นะครับเขาเรียกว่านกสองดาว นะครับอันนี้ไม่ควรเลี้ยง นะครับควร ปล่อยคืนสู่ ธรรมชาติ นะครับบางท่านก็ แก้ นะครับโดยการเอาใส่กรงใหญ่อะไรนะครับก็มีวิธีแก้ถ้าแก้ได้ก็ เลี้ยงต่อได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นนก2ดาวแล้วแก้ส่วนมากจะแก้ยากนะครับ แต่บางท่านถ้ามีวิธีแก้ก็ได้นะครับแต่ถ้าแก้ไม่หายก็ควรจะ ปล่อยนะครับนก2ดาว ไม่ดีนะครับ 8นกที่ดิ้นตั้งแต่เช้ามืด นะครับ อันนี้ นะครับสำคัญนะครับ คนเฒ่าคนแก่บอกว่า ไม่ควรทำนกต่อ นะครับถึงเอาไปทำนกต่อก็ไม่เป็นต่อ นะครับแต่ไม่เกิดอาเพศอะไรนะครับเพียงแต่ว่า นกจะเลี้ยงไม่เป็นต่อ วิธีสังเกตนะครับ เวลาเช้ามืดก็คืออาจจะเป็นสัก ตีสี่ตีห้า นะครับท่านลุกมานี่นะครับนกตัวอื่นนี่ นะครับเงียบหมดเลย นะครับแต่มีนกตัวเนี้ยครับ ดิ้นปุบพับปุบพับปุบพับ ในกรง นะครับไปดูแล้วก็ไม่มีแมวไม่มีอะไรมากวนนะครับ เขาเรียกว่านกดิ้นเช้ามืด นะครับไม่ควรเลี้ยง นะครับเพราะว่าเลี้ยงไปก็ ไม่เป็นต่อว่างั้นนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับ แต่ผมก็เชื่อนะครับคนเฒ่าคนแก่เขาเล่ามานะครับนกผมเคยมีนะครับดิ้น ตอนเช้ามืดนะผมก็ปล่อย นะครับ 9นก ที่ดิ้นตอนจะเข้านอน นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับนอกจากดิ้นเช้ามืดแล้วก็ ก่อนจะเข้านอน นะครับนกตัวอื่นเข้านอนแล้วนะครับ เงียบแล้วไม่กระดุกกระดิก นะครับแต่เจ้าตัวเนี้ยครับเอาคนเดียวอีกแล้วเอาโทษครับเอาตัวเดียวอีกแล้ว นะครับปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับอยู่ข้างใน กรงคนเดียว นะครับ ตัวอื่นเงียบหมดแล้ว นะครับดิ้นอยู่อย่างนั้นแหละครับ อันนี้ก็ ท่านอาจารย์บอกว่า ไม่ควรเลี้ยง นะครับควรปล่อย นะครับเพราะว่าเลี้ยงไงก็ ไม่เป็นต่อ นะครับ 10นกขันโยนหนึ่งกุก เรียกใส่กุก นะครับอันนี้นะครับผมเคยทำคลิปลงไปแล้ว นะครับเรื่องของ นกเรียกกุก นะครับ แต่นกที่ไม่ควรจะเลี้ยงนะครับก็คือ นก ขันโยนหนึ่งกุก เรียกใส่กุก นะครับอันนี้ไม่ควรที่จะเลี้ยงนะครับควรที่จะ ปล่อยนะครับคืนสู่ธรรมชาติ นะครับเพราะว่าตอนที่ผมทำคลิปลงไปก็มีคนคอมเมนต์บอกว่าจริงครับอาจารย์อะไรประมาณนี้ นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับผมไม่ได้บังคับให้เชื่อ เอาละครับนี่คือ10ข้อ นะครับที่ผม นำมาฝาก นะครับเรื่องของ ตำราของนก นะครับการดูนก นะพิจารณาว่า ควรจะเอามาเลี้ยงไหม นะครับแล้วเอามาเลี้ยงแล้วมันเกิดอาเพศอะไรหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ความเชื่อและดุลพินิจ นะครับของคนที่ จะมาเลี้ยงนกหรือจะเอานกเข้าบ้าน นะครับถ้าท่านบอกว่า10ข้อนี้นะครับผมไม่สนนะครับท่านจะ บอกว่าไม่เกี่ยวหรอกนะครับอันนี้ก็ อยู่ที่วิจารณญาณของท่านนะครับ ท่านจะเอามาเลี้ยงผมก็ไม่ได้ว่าอะไร นะครับแต่10ข้อนี้ก็คือผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่ ฟังผมแล้วนะครับนำไปปฏิบัติตาม เท่านั้นนะครับเพื่อที่จะ ฝึกดูนะครับ ฝึกสังเกตเท่านั้นเอง นะครับ ก็ ฝากไว้แล้วกันนะครับ เพราะว่าตำรานกนะครับมีหลายเล่มหลายอาจารย์นะครับ ดูให้ดี นะครับถ้าเราดูเป็นนะครับเราก็เลือกนกที่ดีนก มงคลเข้าบ้านนะครับถ้าดูไม่เป็นก็ เอานกที่เป็นอัปมงคลนกไม่ดีเข้าบ้านนะครับมันก็จะเกิดเรื่องตามมานะครับถ้าเรานกมงคลดีเข้าบ้าน นะครับมันก็จะเกิดเรื่องดีๆตามมานะครับฉะนั้นแล้วก็ วันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับพี่น้องที่ ติดตามผมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์ นะครับกด ติดตามผมด้วยนะครับสำหรับช่องใหม่ของผม นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ